สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องหามาขายเหรียญเก่าอีกแล้วนะครับ สำหรับ EP นี้ นะครับ ทางช่อง จะนำเสนอเหรียญ50 สตางค์ นะครับ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ปี 2544 นะครับ ซึ่งเหรียญ นะครับเหรียญพ.ศ.นี้ เป็นเหรียญที่ มีจำนวนการผลิต น้อยเป็นอันดับที่ 8 นะครับ เป็นลำดับที่ 8 นะครับ ของเหรียญ50 สตางค์นะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ FC และผู้ที่ติดตามช่องและผู้ที่เข้ามารับชม ท่านใหม่ๆด้วยนะครับ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้กับช่องนะครับ และอยากจะบอกทุกๆท่านว่าช่วยกด ติดตามหรือช่วยดู คลิปให้จบนะครับให้จบนะครับเพื่อจะได้มี รู้รายละเอียดนะครับเกี่ยวกับ เหรียญ ที่ช่องนำมาลงนะครับ นะฮะ จะได้เข้าใจและศึกษา ไปด้วยกันนะครับ สำหรับเหรียญ ปี 2544 นี่นะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ 52,738,000 เหรียญนะครับ ราคาเหรียญ UNC ที่ไม่ผ่านการใช้นะครับอยู่ที่เหรียญละ 40 บาทนะครับ มีบางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไม ช่องถึง เอาเหรียญ ที่ไม่ผิดแผก หรือ เหรียญปกติธรรมดามาลง ให้ชมนะครับแต่ช่องก็จะบอกว่า เหรียญพวกนี้ เป็นเหรียญที่มีการผลิตน้อยและ เริ่มหายากขึ้นทุกทีทุกทีแล้วนะครับ หายากนะครับ บางท่านก็มีเก็บไว้บางท่านก็ยังไม่มีนะครับ แต่ทางช่องบอกได้เลยนะครับว่าอีกหน่อยนะครับ ในอนาคตเหรียญพวกนี้ น่าจะมีราคานะครับ ซึ่งตอนนี้ มันอาจจะเป็น เหรียญที่ ไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ แต่ด้วย ที่เป็น เหรียญที่มีการผลิตจำนวนน้อยนะครับ50 กว่าล้านเหรียญ ครับ นะครับ ถ้านับปีการผลิตนี่ก็20 กว่าปีแล้วและตอนนี้เหรียญพวกนี้ ไม่ เหรียญพวกนี้ ไม่ค่อยเห็น ในตลาดที่ออก มาใช้เหรียญนะครับ นี่จะหายากแหละ นะครับสำหรับเหรียญทองเหลืองนะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆหรือ ผู้ที่เข้ามาชมมาดูใหม่เนี่ยมี นะครับเหรียญปีพวกนี้ ก็แนะนำเลยว่าให้เก็บไว้นะครับเหรียญทองเหลืองเนี่ย นะครับ ในการข้างหน้ามี อนาคตแน่นอนครับ ถ้าทุกท่านเข้ามาชมมือหรือมือใหม่นะจะถามว่าทำไม เหรียญไม่มีราคานะครับ เพราะว่าราคาเหรียญ เนี่ย มันขึ้นอยู่กับ การผิดปกติของเหรียญนะครับ อย่างเช่น นะครับ ตามที่นักสะสมหรือว่า ร้านรับซื้อนะครับต้องการนะครับ เหรียญประเภทที่เหรียญผิดปกตินะครับ ถ้าเหรียญเป็นเหรียญหมุนเวียนใช้หมุนเวียนปกติเนี่ยครับแบบที่ช่องนำเอามาลงเนี่ย คือไม่มีราคานะครับ ไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญแต่ว่า ไม่เชิง เสียเลยว่าไม่มีราคา คือราคาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ คนชอบและไม่ชอบนะครับหมายถึงว่า คนชอบที่จะสะสม ก็พยายามที่จะหาเหรียญพวกนี้เก็บไว้ครับ ส่วนคนไม่ชอบ ก็ จะผ่านไปคือไม่ได้สนใจนะครับ ราคามันขึ้นอยู่กับ การซื้อการขายของแต่ละบุคคลนะครับของแต่ละบุคคล นะครับ บางที ท่านใดที่ เก็บเหรียญพวกนี้ ครับ เก็บเหรียญพวกนี้เป็นคอลเลกชันเนี่ย ยังขาดบ้างยังขาดปี44ขาดปี43ปี42ก็อาจจะ ให้ราคา นะครับให้ราคาเกินหน้าเหรียญ ก็ขึ้นอยู่กับการซื้อขายนะครับ คือไม่ได้มองว่า ถ้าเหรียญเป็นเหรียญหมุนเวียนปกติไม่มีราคาไม่ใช่นะครับ มันขึ้นอยู่กับ คนซื้อคนขายและคนที่เก็บสะสม พูดง่ายๆ อยู่ที่จิตใจนะครับจิตใจของคนสะสม นะครับ อาจจะตอนนี้อาจจะไม่มีราคา แต่ว่าอย่าลืมว่า ในอนาคตข้างหน้าที่มัน ไม่สามารถหาเหรียญพวกนี้มาได้แล้วเนี่ย นะครับมันจะมีราคาขึ้นมาอาจจะ100 เท่า200 เท่า300 เท่า มันก็ขึ้นอยู่กับนักเล่นหาหรืออยู่กับสภาพเหรียญนะครับ ทุกท่านไม่ต้องกลัวครับ เหรียญทุกเหรียญมีราคาหมด แต่มันขึ้นอยู่กับว่า ราคานั้น มันจะ ขึ้นมาขนาดไหนแต่สำหรับตอนนี้ราคาเหรียญเนี่ย มันยัง ไม่ค่อยดีครับช่วงนี้ราคาเหรียญ ไม่ค่อยดี นะครับ ท่านใดหรือมือใหม่ที่มีเก็บไว้ คือให้เก็บไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่ง เอาออกมานะครับหรือถ้า บางท่านไม่สนใจที่จะเก็บก็ เอาออกมาแต่ว่าราคามันจะไม่สูงนะครับ คือทางช่องแนะนำให้เก็บเหรียญที่มีสภาพสวยๆไว้นะครับ สภาพชำรุดหรือบิ่นหรือว่าผ่านการใช้มาเยอะเนี่ย ถ้าจะปล่อยออกมาก็ราคา ไม่เกิน หน้าเหรียญสักเท่าไหร่ละครับนะฮะ ยังไงก็ นะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านนะครับ แต่สำหรับช่องก็ หาเหรียญ นะครับพยายามหาเหรียญประเภทพวกนี้เพราะว่า จะไปหาเหรียญแบบที่มีราคาสูงๆที่ทางร้านใหญ่ๆหรือว่านักสะสมเล่นกันคงหาไม่ได้แล้วคงหาได้ยากแล้ว นะครับเพราะส่วนมากก็ไปอยู่ในมือนักสะสมหมด นะครับ คือทางช่องจะหาได้ก็หาเหรียญพวกนี้แล้วก็มาคุย มาบอกกันนะครับว่าเหรียญพศนี้ปีนี้เป็นยังไงจำนวนการผลิตอยู่เท่าไหร่ นะครับ นะฮะสมควรเก็บไหม ถ้าไม่เก็บแล้วจะต้องทำยังไงนะครับ ก็ช่องแนะนำได้เพียงเท่านี้นะครับ นะอยู่ที่พวกท่านเอง พวก FC เองว่าจะยังไงจะขายหรือว่าจะเก็บนะครับอันนี้เป็นดุลพินิจของพวกท่านเองนะครับ สำหรับ EP นี้ นะครับก็คงจะต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วสำหรับ EP หน้า นะครับจะมานำเสนอ เหรียญนะครับ เหรียญน้อยอันดับ7นะครับ ยังไงก็อย่าลืม ติดตามรับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ